สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็ Happy New Year สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำเร็จในการเทรดลงทุนนะครับ ทุกสินทรัพย์ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยฮะ ใครติดดอยปีที่แล้วก็ขอให้หลุดดอยนะครับ แล้วก็กลับมามีกำไรนะในปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วใครได้กำไรก็ขอให้ได้กำไรอีกเท่าตัวเลยนะครับ สุขภาพกายและใจแข็งแรงครับ มีความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดนะครับ ขอบคุณท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนผลงานเป็นอย่างดีเสมอมานะฮะ วันนี้ก็เริ่มต้นปีนะ ผมอัด ผมอัดคลิปนี้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะ สองพันยี่สิบสาม ก็ เป็นการส่งความสุขให้กับท่านละกันอวยพรท่านละกันนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันอย่างดีเสมอมาครับ ไม่ว่าจะเป็นการชมคลิป ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนหนังสือนะครับ วันนี้เริ่มต้นปีด้วยการนำเสนอไอเดียนี้เนาะ เรื่องราวของความศรัทธาในตนเองครับ ความศรัทธาในตนเองคือพลังพิเศษนะครับ แล้วก็วิธีการ สร้างความศรัทธาในตัวเองครับ สำคัญนะครับ เรื่องนี้ผมผมมองนะ คือผมเองนี่ ก็ตอนนี้กำลังมีความคิดประเด็นอยู่เพราะว่าตัวเองเริ่มเจอสิ่งที่เรียกว่าเป็น อุปสรรคที่มันรู้สึกติดติดขัดอะครับทำให้ พยายามที่จะดิ้นรนหาทางออกที่มันดีๆหน่อยทำให้เราเอาตัวรอดได้จากสถานการณ์ที่มันคับขันเนี่ยนะมันทำให้ ผมมองเห็นเออว่ะจริงๆอะ ไอ้เรื่องของความศรัทธาตัวเองนี่มันมันมันมี มันเป็นปัจจัยสำคัญนะสำหรับการต่อสู้และการที่จะเอาชนะอุปสรรคได้นะฮะ ผมเลยนั่งคิดเล่นๆเออเนี่ย ความศรัทธาในตัวเองนะมันเป็นเหมือนกับพลังพิเศษเลยนะคุณว่าไหม คนที่มีความศรัทธาตัวเองเนี่ยคือคนที่มีพลังพิเศษนะครับ ความศรัทธาในตัวเองคือพลังแฝงสำคัญเลยครับที่ว่า คุณสามารถดึงมาใช้ในยามที่คุณกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากครับหรือว่า เจออุปสรรคครั้งสำคัญเลยครับ ความความศรัทธานี่มันเป็นเหมือนกับเสียงกระซิบที่บอกว่าเฮ้ย สู้ต่อไปนะนายดีพอที่จะไปถึงเป้าหมายได้ครับ มันความศรัทธามันทำให้เราแบบ กล้าให้กำลังใจตัวเองครับนะ คือมองตัวเองเป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนแล้วก็กระตุ้นตัวเองครับ มันทำให้เรากล้าลงทุนในตัวเองครับทำให้เรามีก๊อกสองนะ เปรียบเทียบง่ายๆครับคนที่ไม่มีความศรัทธาตัวเองเนี่ยเวลาเจออุปสรรคมาเนี่ยก็ ล้มเลิกไปเลยครับแล้วหรือไม่ก็ไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านไปโอดครวญอะไรก็ตามครับ แต่ คนที่ไร้ศรัทธาตัวเองเนี่ยมักจะล้มเลิกไปส่วนใหญ่นะ แตกต่างจากคนที่มีศรัทธาในตัวเองนะครับเขาจะมีก๊อกสองครับคือเขา เขาไม่ยอมแพ้ครับ เขาจะกล้าพยายามอีกครั้งหนึ่งและเขาจะกล้าเรียนรู้จากความผิดพลาดเพราะว่า เขา มีความเชื่อมั่นว่าเขาสำเร็จได้ฮะนี่นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะความศรัทธาตัวเองเนี่ยนะ ผมมองว่านี่แหละ ฮีโร่ทุกคนจะมีความศรัทธาในตัวเองนะครับ ดังนั้นสำคัญนะถามว่าปีใหม่ ผมว่าปีสองสามนี่น่าจะเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนะคือผม ผมสังเกต สิ่งที่ผมเจอนะตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคมละตุลาคม เป็นต้นมาเนี่ยเอ๊ะมันแปลกๆเว้ย ธุรกิจยอดขายยอดของยอดขายเนี่ย มันดาวลงแบบหวบเลยนะหวบจนแบบว่าเฮ้ย มันน่าสงสัยอะ่ะแล้วจากนั้นก็เริ่มเห็นว่าเออมันชัดเจนขึ้นไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยผมว่า ปีสองพันยี่สิบสามเนี่ยเผาจริงน่ะน่าจะเป็นเผาจริงดังนั้นเนี่ยผมว่านะ อยากชวนท่านครับ มีความศรัทธาในตัวเองนะครับว่าเออเนี่ย สร้างมันขึ้นมาครับสร้างมันขึ้นมานะครับ ทำยังไงครับถึงจะ เริ่มที่จะสร้างความศรัทธาด้วยความเชื่อมั่นตัวเองนะครับขึ้นหนึ่งครับ คุณต้องมีเป้าหมายที่สมจริงตัวเองครับ หรือว่าคุณต้องจริงจังนะ กับเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้ครับ สำคัญนะครับคนที่มีศรัทธาตัวเองนะ ต้องมีเป้าหมายที่มั่นคงและหนักแน่นแล้วก็อยากได้จริงๆครับ อยากอยากมีชีวิตดีขึ้นนะสมมตินะอยากมีชีวิตดีขึ้นกว่านี้ อยากจะมีรายได้เท่านี้ อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินอยากจะ มีเงินไปช่วยเหลือคน คนอื่นเนี้ยอยากจะเอามีเงินไป support อย่างผมเองเนี่ยผมต้อง เป้าหมายใหม่ผมคือผมจะต้องมีรายได้เข้ามาเพื่อจะมีเงินเนี่ย ไปส่งหลานผมเรียนให้จบให้ได้ครับนี่เป็นเป้าหมายต่อไปนะผมผมเพิ่งส่ง หลานอีกหลานคนที่สองเรียนจบหมอไปแล้วอีกคนนึงเนี่ย เขาเรียนมห้านะมสี่มห้าเนี่ยผมก็ตั้งใจว่าเออจะจะตั้งใจแล้วผมผมบอก บอกกับครอบครัวแล้วบอกจากบอกกับปู่ปู่บอกกับปู่บอกกับพ่อแม่แล้วเออผมจะส่งคนนี้จบให้ได้นะก็ตั้งใจครับ เป็นเป้าหมายที่ผมอยากจะ ต้องไปต่อให้ได้ต้อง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 ทำอะไรให้ได้ที่มันมีรายได้เข้ามาให้มันแบบ สม่ำเสมอมากกว่านี้นะครับเนี่ยนี่ต้องต้องมีเป้าหมายก่อนนะสองคือ คุณต้อง สร้างสิ่งแวดล้อมครับ ตัวเองนะด้วยการคิดบวกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ การอยู่ในสื่อครับอยู่ในสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นสื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น เอ่อ YouTube ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหนังสือไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามมาเสียง เสียงบอกตัวเองเนี่ยต้องเป็นบวกครับ เป็นบวกกับตัวเองครับ เสียงเนี่ยนะคือการที่เราตีความ การพูดถึงตัวเองเนี่ยสำคัญนะครับเรื่องนี้เพราะว่าจิตใต้สำนึกเราเนี่ยนะ มันจะมีการ รับรู้ครับถ้าคุณ ตีค่าตัวเองในแง่ลบคุณมองในลบแล้วเนี่ย คุณย่อมจะ ดีกรีของความศรัทธาตัวเองเนี่ยย่อมลดต่ำลงครับอันตรายครับนะฮะ ข้อสามคือคุณต้องรับทราบ ถึงความสำเร็จและความหลงใหลตัวเองครับ ต้องนึกถึงมันบ่อยๆครับสำเร็จคืออะไรตรงไหนเราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงไหนความสำเร็จอ่า และความหลงใหลคุณคืออะไรอ่าถ้าคุณมีนะถ้าคุณมีความหลงใหลเนี่ย ทำในสิ่งที่คุณคุณชอบและคุณตื่นมาอยากทำอ่ะแล้วทำแล้วมันได้ดีทำแล้วมัน ยิ่งทำยิ่งมันยิ่งมัน generate รายได้ให้เราได้เนี่ยโอเคละมันอาจจะลดลงไปเรื่อยเพราะว่า อาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงโลกตามแต่ว่าทำแล้วเรามีความสุขผมว่านะถึงจุดหนึ่งอ่ะ ผมนี่ผมบอกตัวเองนะถ้าผมให้มากพอให้ไปเรื่อยเนี่ยผมว่าในสุดเนี่ย มันก็จะมีมีรายรับเข้ามาเองครับนะฮะผมตั้งใจอย่างเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณมี passion นะฮะ และ passion นั้นมันเป็นการส่งต่อ เรื่องดีๆส่งต่อประโยชน์ให้คนอื่นเนี่ยผมว่าสักวันหนึ่งคนอื่นจะเห็นค่าเราเองครับผมมองอย่างนี้นะผมเชื่ออย่างเงี้ย แบ่งปันครับเนี่ยต่อมาครับแบ่งปันสิ่งที่ คุณมีครับให้คนอื่นครับ ถ้าคุณมีความหลงใหลในการหาความรู้ และเป็นความรู้ที่ส่งต่อให้ชาวบ้านคนอื่นรับรู้แล้วเขาได้ประโยชน์เนี่ยผมว่าใช่เลยครับช่วยได้เลยนะฮะ ฝันไกลครับ ไปถึงดวงดาวครับนะ ฝันให้ไกลกว่าที่เราเป็นอยู่ครับและเป็นสิ่งที่คนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้เช่นกัน การฝันไกลนะครับมันทำให้เรา เหมือนกับ อยากจะบูสต์พลังตัวเองครับเราอยากจะท้าทายเดี๋ยวต้องไปให้ได้ต้องไปให้สุดเนี่ยสำคัญนะครับ หกอย่ากลัวครับที่จะพูดออกมาครับ พูดกับตัวเองเนี่ย อาจจะไม่ต้องบอกชาวบ้านก็ได้นะผมว่าไม่ค่อยดีแต่ว่า เป็นการตั้งคอมมิชเมนต์ตัวเองครับตั้งคำมั่นสัญญาว่าเอ้ยเนี่ยเขียนเลยเนี่ยปีนี้ฉันจะทำอย่างนี้ให้ได้นะหรือไม่คุณก็บอกตัวเองซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับจะดีมากเลยเพราะว่าการที่คุณบอกตัวเองซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับตอกย้ำตัวเองว่าเฮ้ย เราจะต้องเราจะไม่ลืมมันนะเราจะต้องทำให้ได้นะฮะ เจ็ดครับดูแลตัวเองครับเพราะว่าคุณคือคนสำคัญข้อนี้ผมว่ายิ่งใหญ่มากนะ คุณเคยเห็นตัวเองเป็นเพื่อนตัวเองหรือเปล่าครับ ตัวคุณเองเนี่ยร่างกายคุณเนี่ย คุณกับร่างกาย แยกส่วนกันนะ คุณรู้ไหม คุณกับร่างกายคุณแยกส่วนกัน คุณต้องเป็นเพื่อนกับร่างกายคุณ ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มันมันมักจะต่อต่อเนื่องจาก เรื่องต่อไปคือเนี่ย คุณต้องเป็นคน support ตัวเองครับ คุณเคยเป็นเสี่ยสายเปย์ให้กับตัวเองหรือเปล่าครับ ผมว่าน้อยนักน้อยนักนะที่คิดแบบเนี้ย ผมคิดได้ฮะเพราะว่าผมเองเคยแต่ก่อนนะตอนเป็นหนุ่มๆเนี่ยผมเคย คลั่งรักมากคลั่งรักแล้วก็เปย์ทุกอย่างเลยนะส่งส่งสาวๆเลยนะที่ชอบใครเนี่ยเปย์จัดหนักมาก ถึงจุดหนึ่งครับ เวลาผ่านไปนะเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเราเริ่มมี วุฒิภาวะมากขึ้นเออว่ะนั่งคิด ทำไมเราต้องไปเปย์ชาวบ้านอยู่วะทำไมเราไม่เคยเปย์ตัวเองเลย ลองเปย์ตัวเองสิลองให้รางวัลตัวเองลองสนับสนุนตัวเองลอง support ตัวเองสิ โอ้โหครับ เปลี่ยนเลยครับ มุมมองเปลี่ยนโลกเปลี่ยน mindset เปลี่ยนแล้วก็เราจะมีผมจะมีรายได้เข้ามามากขึ้น มันเหมือนกับเป็นการสร้างแรงดูดครับโดยที่ผมว่าร่างกายเราเนี่ยมีความเป็นมนุษย์แล้วนะ ที่แม้แรงดูดพิเศษครับที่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 ตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกคืออะไรแต่ว่าเอ้ยมันมันช่วยได้นะนะดังนั้นเนี่ยผมว่านะ ถ้าคุณอยากจะ สร้างความศรัทธาตัวเองนะเชื่อมั่นตัวเองเนี่ยคุณต้องเริ่มต้นนะผมว่า เป็นเสี่ยสายเปย์ตัวเองครับอย่างวันนี้ผมเองก็เป็นปีใหม่ใช่ไหมผมก็ ไป ไปเลี้ยงเลี้ยงข้าวตัวเองครับผมเข้าบุฟเฟ่เลย บุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นชอบมากเป็นเป็น เป็นปลานะปลาคือดีสุขภาพโอเคแหละสุขภาพแล้วก็ ผมจัดเลย เป็นบุฟเฟ่ในระดับที่เป็นอ่ามันมันจะมีเป็นคลาสใช่ไหมคลาสราคา ต่ำกลางสูงผมจัดคลาสสูงเลย ไปอย่างแบบเนี่ยพรีเมียมเลยผมมันเป็น royal เลยมัน royal เลยบุฟเฟ่ royal ระดับ top เลยครับ ก็เป็นการขอบคุณตัวเองแล้วก็บอกตัวเองนะ ปีนี้หนักนะเว้ยแต่ว่าวันนี้เลี้ยงเป็นการสร้างกำลังใจนะเดี๋ยวเราสู้ด้วยกัน เราสร้างอนาคตเราจะสร้างรายได้ ช่องทางใหม่ให้กับตัวเองต่อไปนะสู้ๆนะประมาณนี้นะเป็นการเนี้ยครับคุณต้องคุยตัวเองครับแล้วก็เป็นเสี่ยสายเปย์ตัวเองครับนะฮะ รู้จักศักยภาพตัวเองครับ กำจัดนะกำจัดอะไรก็ตามที่มันเป็น limit ครับอย่าให้มี limit มาครับถ้าเรากำจัด limit ได้นะผมว่าเราจะจะก้าวต่อไปได้อย่างคือเนี่ย คุณฝันไกลนะใช่ทุกคนฝันไกลแต่ว่าหลายคนเนี่ย มี limit ปฏิเสธตัวเองครับนี่อันตรายมากนะเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนที่ศรัทธาตัวเองนะคุณต้องทลาย limit ครับเชื่อว่าฉันทำได้มา ให้กำลังใจตัวเองครับคุยกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองแล้วสู้ต่อไปนะฮะ ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่เหมาะสมก็คล้ายกันที่ว่ามีความเข้มแข็งครับ เผชิญความกลัวครับ อะไรก็ตามเป็นความกลัวเนี่ยลองเข้าไปเรียนรู้พิจารณามาครับรับรองว่าถ้าคุณเอาชนะได้นะถ้าคุณเข้าใจมันนะคุณจะผ่านและคุณจะกลายเป็น up level ขึ้นไปได้เลยครับนะ มองหาบทเรียนครับมองหาบทเรียนที่เกิดขึ้นจากอุปสรรคต่างๆนานานี่มันสอน เอออุปสรรคครั้งนี้มันจะให้ไกด์อะไรหรอวะหรือว่า หรือว่าทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนแล้วเออว่าได้จากขาขึ้นเราจบแล้ว เราต้องหา S curve ใหม่นะอะไรคือ S curve เราอ่าลองพยายามหาใหม่หาแนวทางเรียนรู้ไปเลยครับหาผมหาแนวทางมาเลยครับหาความรู้และแชร์ไปครับหาความรู้แชร์ไปถึงจุดหนึ่งครับตกผลึกเองครับและจะกลายเป็น จะกลายเป็นแหล่งรายได้ใหม่ของผมเองนะนี่ผมทำอันนี้เป็นประจำนะครับ นี่นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าสำคัญนะความศรัทธาตัวเองอยากให้ ปีสองพันยี่สิบสามนะทุกคน ถ้าอยากให้มีสักอย่างนะผมอยากให้คุณมีคือมีความศรัทธาในตัวเองครับถ้าคุณมีนะผมว่า คุณจะเอาชนะอุปสรรคได้และคุณจะกลายเป็นฮีโร่ในที่สุดนะครับ ก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ มีความศรัทธาเลยครับถ้าคุณมีความศรัทธาตัวเองนะคุณจะกลายเป็นฮีโร่ได้ในที่สุดนะครับเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ